วันนี้เราอยู่กันข้างนอกเป็นสตูดิโอ
มาถ่ายแบบครอบครัวกันเจ้าแฝดขวบครึ่งแล้ว
มียักษ์ไหลด้วยเหรอ
อันนี้คือร้านที่แบบว่ากินสองรอบแล้วครั้งแรกซื้อกลับบ้านครั้งที่สองนี่เมา ตัวเป็ดเนี่ยจะมีความแบบหนังกรอบตัวน้ำราดของเป็ดเนี่ยมันจะมีความแบบถั่วๆนิดนึงอ่ะ
Hi นี่เรามาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเพิ่ง landing เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่ออีก2ชั่วโมงที่อุตรดิตถ์ซึ่งเป็นจังหวัดที่เราไม่ค่อยได้มาสักเท่าไหร่ครั้งนี้ถือว่าเป็นแบบโอกาสพิเศษมากแล้วก็วันนี้เนี่ยที่จะไปเนี่ยมันเป็นเหมือนงานประจำปีบอกลาลมหนาวสุดท้ายของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเขาเรียกมันว่างานข้าวใหม่ปลามัน
ซึ่งแบบว่ามีพวกเป็นเทศกาลอาหารอะไรแบบ
นั่นแหละก็เลยจะทำให้วันนี้เราเลยอยากจะถ่ายเพราะว่าอยากพาหนูไปกินหลายๆอย่าง
พร้อมกินมาก
เราจะเริ่มต้นมื้อแรกกันที่จังหวัดพิษณุโลกก่อนเริ่มจากร้านที่เราคิดว่าน่าจะเป็นร้านที่เฟี้ยวแน่นอนร้านนี้นี่ถูกแนะนำมาโดยนายอีทซิตี้ไมล์เราไปดูกันว่าร้านนี้คือร้านอะไรแต่บอกให้ว่าเฟี้ยวและเด็ดมาก
ถึงแล้วค่ะอันนี้คือร้านที่แบบว่ากินสองรอบแล้วครั้งแรกซื้อกลับบ้านครั้งที่สองนี่เมา แต่ว่าก็ได้ซื้อแบบกินในรถอยู่เป็นครั้งแรกที่ได้มากินที่ร้าน
นี่ที่เด็ดนะครับ
ใช่
แยกน้ำราดระหว่างหมูกรอบกับเป็ด
ส่วนใหญ่เจอแบบนี้แต่แบบว่ารวมๆกันมา
รวมๆกัน
ตัวเป็ดเนี่ยจะมีความแบบหนังกรอบตัวน้ำราดของเป็ดเนี่ยมันจะมีความถั่วๆนิดนึงอ่ะใครชอบกินข้าวหน้าเป็ดไปที่ชลบุรีได้นะข้าวหน้าเป็ดเฮงชัยโคตรอร่อย
ขายของ
อันนี้อร่อยจริง
จบไปเรียบร้อย
อันนี้คือถ่ายแล้วเหรอโอเค
ใช่ ใช้ได้
อิ่มสบายท้องแล้วเดี๋ยวนอนแล้ว
เดี๋ยว ตอน เดี๋ยวจะตอนนี้ไปอาจจะคาเฟ่สักหนึ่งที
โอ้ขอบคุณมากซื้อโกโก้แล้ว2แก้วยาวถึงอุตรดิตถ์พอดี
บาย
ดูดบุหรี่อะเจมส์ที่หออะ
เท่ เฮียกินกาแฟเท่เป็นบ้าเลยเพื่อน
นี่ทำอะไรนะ
เดี๋ยววันนี้จะฝึกกินกาแฟสักหน่อยครับ
เท่เป็นบ้าเลยเพื่อนเหมือนตอนเราหยิบบุหรี่ใหม่ๆเลยอะเราต้องหยิบมือซ้ายหรือมือขวาก่อน
นี่ก็เป็นคนสอน
Good, I cut it just in case. Like make up an excuse, put on a poker face. But ever since you came along, I've changed my ways.
วัคซีนขวบครึ่งนะคะ โอ้มาม่าอยู่นี่ลูก อย่าพึ่งรอ อยู่นี่อยู่นี่ ไม่ร้องครับไม่ร้องลูกวันนี้มิวสิกภูบดินทร์ค่ะ
นี่จะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาเมื่อกี้ปล่อยให้ยืนชั่งน้ำหนักไม่สำเร็จนะคะร้องเหมือนแบบว่าประหนึ่งว่าฉีดวัคซีนแล้วอย่าพึ่งค่ะก็คือน้ำหนัก 2.1 กับ 8.3 ส่วนสูง 85 กับ 80 ส่วนสูงนี่มันก็ไม่ตายตัวนะ ขึ้นขึ้นลงลงนะเมื่อกี้มีแบบว่าวัดแล้วได้
มันอยู่ที่ว่าเราจะนิ่งแค่ไหน
87 ด้วย น้ำหนักเมื่อกี้ก็คือต้องนั่งน้ำหนักชั่งของพ่อของแม่ก่อน แล้วค่อยเอาของเด็ก แล้วก็อุ้มเด็กมาชั่ง แล้วหักลบเอา เพราะว่าเขาไม่ยอมยืนเลย น้ำหนักส่วนสูงก็ถือว่าเดี๋ยวไปถามคุณหมอแล้วกัน แต่ก็ขึ้นมาอยู่นะ มิวสิกจาก 11.8 ฟิลิกจาก 11.5 ขึ้นมาเยอะกว่า ตอนนี้ห่างกันแค่2ขีดละ
ใช่ตะกี้มีการแบบรบกวนโดยเจ้าเด็ก
ใช่ช่วงนี้นี่งอแงเป็นพิเศษนะคิดว่าฟันกรามน่าจะขึ้นจริงๆละเพราะว่าเมื่อคืนมิวสิกก็คือไม่ยอมเลย
ใช่
ต้องอุ้มตลอดเวลาประเด็นคืออยู่ดีๆก็ไม่เอาพ่อด้วยร้องไห้แบบว่าร้องเหมือนจะร้องกลั้นอะแต่ไม่ยอมนอนเป็นชั่วโมงเลยอะแล้วเขาก็เอามือเข้าปากอย่างเงี้ยจับคิดว่าอาจจะเจ็บเหงือกหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ แล้วก็มีแบบว่าลุกขึ้นมาอีกรอบตอนที่เอามาหลับไปเรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอ
มีลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเกาหลังหูเกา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 แบบร้องเลยนะไม่แน่ใจว่าในเตียงมีอะไรเปล่าเดี๋ยววันนี้ต้องให้แบบความสะอาด
หมอดูเดี๋ยวน้ำหนักสูงให้คุณหมอว่าแล้วเดี๋ยวเราออกมาแบบสรุปให้อีกทีนึงแต่คิดว่าก็ขึ้นดีอยู่นะ3 เดือน 3 เซนแล้วก็น้ำหนักขึ้นมาประมาณครึ่งโลกว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์2 ขวบเหมือนเดิม
เพราะเดี๋ยวนี้ใส่เสื้อผ้าใส่3 ขวบไปซะแล้ว
ใช่ตอนทุกวันนี้ซื้อเสื้อผ้าเขาคือ3 ทีอ่ะ บอกอายุเขาไปเขาก็ส่งเป็นแบบ12 ถึง 18 เดือนมาให้ตามเกณฑ์เลยใส่ไม่ได้แบบเหมือนใส่เสื้อผ้าเด็กอ่อนนะ <laughs> เราก็เลยแบบว่าโอเคเปลี่ยนไซส์มาเขาก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น18 ถึง 24ไม่เชื่อใจว่ามันจะใส่ได้ไงก็เลยบอกว่าฝาก
ขอเป็น 3 ทีเผื่อมาเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าแบบอันไหน
ไม่ได้เดี๋ยวส่งคืน
ใช่ตัวไหนที่ใส่ไม่ได้ส่งคืนก็ทำไมก็น่ารักนะก็ส่งมาสรุปใส่3 ทีหมดเลย
คือเรื่องความอ้วนเนี่ยยังพอได้นะแต่ความสูงเนี่ยตึงเปรี้ยหมดเลย
คือด้วยความอ้วนเนี่ยจริงๆอ่ะก็อยู่ในเกณฑ์2 ขวบเหมือนกันนะแต่ด้วยความที่เขาสูงเนี่ยมันเลยทำให้เขาแบบไม่จ้ำม่ำ
แขนขายาว
ใช่ก็จะมีความยุยๆแบบตรงแก้มกับพุงอะไรอย่างเงี้ยแต่แขนขาก็จะแบบว่า
ยาว
เรียวๆ โอ้มาแล้วคุณหมอเรียก
ครับครับครับโอเคไปเข้าข้างในกัน
สนใจ
ไฮ วัยรุ่นไฮ วัยรุ่น
สนใจ สนใจพี่เขา
แต่งตัวหล่อขนาดนี้แสดงว่าวันนี้ไม่ได้อยู่บ้านแน่นอน
สอนเสื้อโลโลนิ่มๆไงนะคะไม่คะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันข้างนอกเป็นสตูดิโอที่น้องกรเป็นคนพามาเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันคืออะไร
เป็นสตูของดารันรู้จักดารันเดอะเฟสไหม
อ่าฮะ
ก็มาถ่ายแบบครอบครัวกันเจ้าแฝดขวบครึ่งแล้วมาอัปเดตโปรไฟล์ซะหน่อย
เน่
จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกไม่มีรูปลงไอจีแล้ว
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวนี้มาดูบรรยากาศกันว่าจะป่วนขนาดไหนนะทุกคน แหมมากันแล้วทุกคนแป้งสวัสดีครับนี่ก็คือแบรนด์สตูดิโอ
ใช่ค่ะเพิ่งเปิดใหม่นะคะอยู่ย่านสุขุมวิทค่ะ
นี่เป็นไง วันนี้เราจะพาเด็กๆมาถ่ายในแบบเป็นเซตแบบนี่เอานี้ก่อนเลยนี่เป็นไงนี่
อุ้ยหล่อเลย อุ้ยหล่อ
ยิ้มหวานเลยลูกยิ้มหวานระวังระวังล้มลงรู้สึกหายแล้วนะ
หยุดหยุด
อ่ะพอลูกพอพอ ยิ้มหวาน
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหเช็คลูกเหรอลูก โอ้โหเช็คลูก ชอบไหมครับคุณผู้ชาย
อีกรอบหนึ่งนะ
อ๋อขออีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
ขออีกรอบหนึ่งนะโอเค โอเค
ไปดูเร็วไปดูเร็วดูไหม
มียักษ์ไหลด้วยเหรอ พอแล้วลูกพอละพอละ
ถอยหลังถอยไปอีกถอยไปหา music
นี่ ไปไหนแล้วลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเบาๆถอยหลังถอยหลัง
เดี๋ยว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  เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาดีกว่าลูกเอาขึ้นมาดีกว่าลูก หลีกลูก ใจง่ายจังเลย ทำไมอ่ะ ดูนี่มืออาชีพนะเช็ครูปนะ
มานะคะ inner มานะคะ1 2 2 3เอามือมาข้างหน้าอย่างนี้ได้ดีมากสวยเลย หน้าฝั่งนี้นิดนึงนะ ใช่ มีค้างไว้หน้าค่ะ